สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ ผมนำเอา เรียกว่าเป็น ที่สุด นะครับของ พระเครื่องเมืองไทยนะครับกับพระ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ โดยท่านเจ้าคุณนะสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับเป็นผู้เป็นผู้สร้างนะครับผมสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องถือว่าเป็นจักรพรรดินะครับเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องทั้งปวง นะครับเพราะว่า ประกอบไปด้วยเนื้อมวลสารนะครับที่ ที่เป็นมงคลที่ดีนะครับแล้วก็ ผู้ที่จัดสร้างเนี่ยก็คือท่านสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ยนะครับก็เป็น สุดยอดนะครับสุดยอดพระ เกจิแห่งยุคนะครับยุค รัตนโกสินทร์นะครับในช่วงต้นๆนะครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระสมเด็จของท่านเนี่ยนะครับผมปัจจุบันนะครับผมมูลค่าเช่าหาเนี่ยนะครับขึ้นไปหลักหลายๆล้าน นะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับยิ่งอยู่กับมือของคนที่ เรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับมีฐานะทางสังคมเนี่ยมูลค่าเนี่ยหลายสิบล้านนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับพิมพ์ทรงมาตรฐานนะครับพิมพ์ทรงมาตรฐานเนี่ย ก็จะมีอยู่ห้าพิมพ์ทรงนะครับที่ เรานิยมนะครับนิยมเล่นกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับ พิมพ์ที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธาน นะครับ ดูครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเรียกว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเป็นพิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ที่นิยมสูงสุด นะครับมีมูลค่าเช่าหาบูชาสูงที่สุด นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการมากที่สุดนะครับโดยลักษณะพระนี่ครับผมเห็นไหมฮะ จะเป็นพระพุทธนะครับเนี่ยครับ คือเขาแกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมาจาก พระประธานนะครับที่อยู่ใน วัดระฆังนะครับพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับเนี่ยฮะ สวยงามครับ เนี่ยครับสังเกตตรง แขนขวานะครับไอ้แขนซ้ายแขนซ้ายนะ แขนซ้ายนะครับแขนซ้ายของท่านนะด้านขวาของเรานะ นะครับจะมีเส้นชายจีวรเนี่ยต่อไปที่หัวเข่าด้านซ้ายนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงใต้นะครับ ใต้ฐานท่านเนี่ยจะมีเส้นสองเส้น เนี่ยนะครับเป็นเส้นนิสีธนะกับเส้นบัวลูกแก้ว นะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ บล็อกแม่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานอ่ะเรามาส่องดูเนื้อพระกันครับ นี่ครับ พิมพ์เนี่ยนะฮะเล่นวัดระฆังนะครับเราทิ้งพิมพ์ไม่ได้ นะพิมพ์ต้องถูกต้องนะครับคมชัด เนี่ยครับไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์ พระองค์นี้นะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ คราบบางๆนะครับคราบน้ำปูนนะครับผมที่ซึมออกมานะครับ เนี่ยฮะเนื้อพระมีความเหี่ยวแล้วก็ หดแห้งนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เนื้อพระนี่เหี่ยวแล้วก็หดแห้งนะครับตามกาลเวลาเนี่ยนะครับ มีรอยปูไต่เนี่ยครับ หน้าพระนี่ก็เนื้อจัดๆหน่อยนะครับแล้วก็มี เนื้อมวลสารนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเขียวนะครับเม็ดพระธาตุ นี่นะครับ เนี่ยขอบข้างครับ เขาเรียกว่าขอบข้างนี่ปาดธรรมชาตินะครับ นี่ฮะชัดไหมเดี๋ยวผมจะขยับ ปรับแสงหน่อยนะ โอเค นี่ครับ ขอบด้านข้างครับ นี่แหละครับ ร่องรอยการ ปาดขอบธรรมชาติครับ นี่แหละครับผม นี่นะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์ที่เรียกว่า ค่านิยมสูงที่สุดนะครับ นี่นะครับ ขอบทั้งสี่ด้านเนี่ย มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังองค์พระครับ นี่ครับ ก็ปริย่นนะครับมีรอยปริรอยลานเนี่ยปกติเลยครับ แบบนี้เลยนะ นี่ฮะ นี่ครับ เนื้อจัดๆแล้วก็มีคราบลานะครับ ซอกซอนตามร่องตามหลุม คือที่สุดแล้วครับ นะที่สุดแล้วกับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนี่ยนะฮะ จะ พยายามปรับแสงหน่อยนะมันมืดนะครับ มันมืดนะโอเค นะครับ พิมพ์ที่สองครับ ก็จะเป็น สมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับซูมนิดนึง โอเค นี่ครับผม อกล่องหูยานฐานแซมครับ นี่ครับคาบแป้งโรยพิมพ์ เดิมๆเลยนะครับเนี่ยเดิมๆครับ โอ้โห เนื้อพระนี่สุดยอดมากครับจัดจ้าน องค์นี้เนี่ยมวลสารกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของพระฐานแซมเนี่ยจะไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหม เนี่ยครับ ลักษณะท่านเนี่ยจะขัดสมาธิเพชร นะครับแล้วก็อกนี่จะเป็นร่องเนี่ยถ้าเรามองดูดูดีๆนะเนี่ยเห็นร่องนะครับ อกเป็นร่องแล้วหูยานนะครับ เนี่ยฮะ หูยาวปะบ่านะครับ เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ เดิมๆอ่ะพระนี้เดิมๆครับแท้ๆเดิมๆครับ เนี่ยครับก็เป็น พระ พิมพ์มาตรฐานเลยนะครับ เนี่ยครับ มาตรฐานของวัดระฆังนะครับทั้งห้าแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับเห็นไหมเราจะเห็นเนื้อมวลสารพระเนี่ย กระจายกันอยู่ทั่วองค์พระนะครับ โอ้โหดูง่ายจริงๆครับผมนะครับ อ่ะ ต่อไปครับพิมพ์ที่สามครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนี่นะฮะลักษณะพระเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาอีกนะครับมีชายจีวรที่แล่นเข้าซอกแขนด้านขวานะครับเส้นสังคติแล้วก็ตรง บริเวณเศียรท่านเนี่ยจะเป็นกระจุกเป็นหย่อมแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ พุทธศิลป์พระเนี่ยจะเป็นศิลปะพระแบบเชียงแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระนี้สวยมากนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห พระองค์นี้นะครับผมผ่านการปิดทองล่องชาติมานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีร่องรอยของ ชาติเนี่ยครับ ยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่นะครับ เนื้อจัดนะครับเนื้อจัดแล้วก็พระนี่เรียกว่า มีครบหมดนะครับเม็ดดงเม็ดดำเม็ดแดงนะครับรอยปูไต่นอนด้นหลุมบ่อน้ำตานะครับเนื้อเน่านี่ครับ ครบหมดเลยครับ อยู่ในสิ่งที่พระอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีควรจะมี นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นพิมพ์ที่สี่นะครับเป็นเจดีย์วัดระฆังนะครับหรือว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ นะครับคล้ายๆกับเกศบัวตูมครับเพียงแต่ว่าปลายพระเกศท่านเนี่ยจะไม่มีตรงโคนพระเกศท่านจะไม่มี เป็นกระจุกผมเป็นหย่อมๆนะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาชมไลฟ์สดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ชม นะที่ช่อง TikTok ฝากกดติดตามกันด้วย นะครับใครที่ชมคลิปนี้นะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเนื้อจัดมากครับ โอ้โหเนื้อนุ่มเลยครับนี่ฮะ พระนี่ปิลานธรรมชาติเลยครับ โอ้โหเราเนื้อจัดๆนะ นี่ครับดูง่ายดูง่าย ดูง่ายมากเลยครับ เห็นไหม โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูที่ ไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาวัดระฆังทั้งห้าพิมพ์ส่งเนี่ยมาให้ชมก่อนนะแต่ละพิมพ์มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ สำหรับเจดีย์วัดระฆังครับ นี่ครับผม สุดท้ายครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์ในตำนานหายากที่สุดนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ปกโพ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ เนื้อจัดมาก องค์นี้โพแปดเก้าลงรักปิดทองเดิมๆเลยครับ นะฮะรักออกสีน้ำตาลเข้มๆเลือดหมูเลือดหมูหน่อยเนี่ยนะครับ โอ้โห ธรรมชาติจริงๆครับ เนี่ยฮะ เดิมๆเลยครับ สภาพเดิมๆเลยครับผม เป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่หายากที่สุดของวัดระฆังนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพโพแปดเก้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาชมนะครับไลฟ์สดที่ช่อง TikTok ของเราได้นะครับเนี่ยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมกันนะครับ